เรามาดูวิธีการตรวจซ่อมระบบ ไฟสูงแบบง่ายๆที่ทุกคนก็ซ่อมได้กันนะครับ ถ้าเราเสียบอะแดปเตอร์แล้วเจออาการนี้คือแรงดันตก กระแสเพิ่มสังเกตนะครับไฟ สิบเก้า โวลต์ตกแต่ว่ากระแสเพิ่มเป็น สิบ แอมป์แบบนี้คือระบบไฟสูงมันช็อตนั่นเองนะครับเราก็ทำการแกะเครื่องเพื่อจะตรวจซ่อมระบบไฟสูงกันสิ่งที่เราต้องเช็คในระบบไฟสูงก็คือเช็คตรงตำแหน่ง สี่สิบเก้า ครับคอยขั้นกลางด้วย MOSFET สองตัวแล้วก็ สี่สิบเก้า สี่สิบเก้า หรือ C ไฟสูงจะอยู่ติด MOSFET นั่นเองก็เช็คตรงนั้นครับตั้ง R คูณหนึ่งด้วยมิเตอร์เข็มสีแดงจับที่ ground สีดำมาจับที่ สี่สิบเก้า นะครับขึ้นศูนย์โอห์มแค่ฝั่งเดียวอีกฝั่งต้องไม่ขึ้นอันนี้ขึ้นสองฝั่งครับแต่อีกด้านคือขึ้นไม่มิดศูนย์โอห์มแบบนี้ให้เราสงสัยไว้ก่อนว่า MOSFET High Drive มันช็อตใช้สายสีดำจับด้านที่ขึ้นไม่มิดเอาไว้สายสีแดงย้ายไปจับที่คอยทุกจุดซึ่งการตรวจเช็ค MOSFET High Drive อย่างรวดเร็วเนี่ยผมมีสอนแล้วในคลิปก่อนหน้านั้นเพราะฉะนั้นไปติดตามดูคลิปย้อนหลังดูก็ได้นะครับวิธีการเช็ค MOSFET High Drive อันนี้ใช้สีแดงจับไปที่คอยทุกจุดนะครับ ถ้ามีขึ้นศูนย์โอห์มแสดงว่ามี MOSFET High Drive ช็อตอยู่ตรงนั้นแต่ถ้าไม่มีขึ้นศูนย์โอห์มเลยหรือว่าเข็มตีไม่สุดนะครับแบบนี้แสดงว่าไม่มี MOSFET High Drive ช็อตแต่เป็น C ช็อตแต่ว่าช็อตในลักษณะที่ขึ้นไม่มิดก็มีครับเพราะฉะนั้นก็ก็ไม่ต้องตกใจเราก็กลับไปจ่ายไฟหรือแทงไฟเข้า สี่สิบเก้า เหมือนเดิมโดยที่ไม่ต้องกลัวว่าไฟนั้นจะเข้าโหลดนะครับ ทีนี้วิธีการจ่ายไฟก็คือใช้ปากคีบสีดำเนี่ยของ power supply นะครับคีบที่ ground หรือว่ารูน็อตก็ได้นะครับสายสีแดงก็คีบกับปลายเข็มมิเตอร์นะครับเพื่อจะฝากไปแทง ที่ สี่สิบเก้า เราลดแรงดันลงมาก่อนด้วยแรงดันประมาณ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหก ก็ได้ครับแทงเข้าไปทั้งสองฝั่งฝั่งไหนที่กินกระแสน้อยกว่าจะเป็นบวกครับฝั่งที่กินกระแสเยอะๆคือเป็นลบทีนี้เราหาขั้วบวกขั้วลบของ C printer ได้นะครับ สี่สิบเก้า นี่แหละหาขั้วบวกขั้วลบได้แต่จริงๆเราไม่ต้องหาเพราะว่าเคสเนี้ยมันขึ้นไม่มิดอยู่แล้วไอ้ด้านที่ขึ้นไม่มิดอ่ะคือมันเป็นด้านบวกเรารู้อยู่แล้วแต่อันนี้ผมลอง แทงไฟหาดูเฉยๆว่าด้านไหนเป็นบวกนะครับจากนั้นเราก็จิ้มคาไว้แล้วก็เพิ่มแรงดันขึ้นไปนะครับแต่ว่าเอา safe ๆหน่อยก็ไม่ควรเกิน หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม โวลต์โดยประมาณนะครับแล้วก็ใช้อินฟราเรดจับดูอันนี้มัน กินกระแสประมาณ หนึ่งจุดเก้า แอมป์ถึงสอง แอมป์โดยประมาณ ก็จะพบตัวร้อนอยู่บริเวณนี้นะครับ แต่ว่าเท่าที่คำดูนะมันมันไม่ได้ร้อนตรง พี ดับเบิลยู เอ็ม ตอนแรกก็กลัวว่ามันจะไปร้อนที่ พี ดับเบิลยู เอ็ม อยู่เพราะว่าจะต้องยกแล้วเปลี่ยนแบบนี้ครับปรากฏว่ามันร้อนฝั่งตรงข้ามอ่ะพอหงายบอร์ดมาดูก็จะเห็นอ๋อมันเป็น สี่สิบเก้า ช็อตอยู่นั่นเองซึ่งเราจะเห็นว่ามันมีลักษณะ สีดำๆเลยครับก็คือมันมันช็อตจนจะไหม้แล้วล่ะครับแบบนี้ครับอันนี้เราก็เป่าออกแล้วก็เปลี่ยนตัวใหม่หรือว่า จะไม่เติมก็ได้นะครับ C ไปสูงนี้ไม่เติมก็ได้แต่แต่หลักการที่ถูกต้องก็ควรจะเติม ก็หาตัวใหม่มาเติมจากตำแหน่งซากบอร์ดก็ได้นะครับ อ่ะงั้นเราทำการ recheck ครับตั้ง R คูณหนึ่งสีแดงจับ ground แล้วก็จิ้มที่ สี่สิบเก้า จะต้อง ไม่ขึ้นเลยครับ เข็มจะไม่ตีขึ้นเลย ขึ้นแค่ด้านเดียวครับ อีกด้านหนึงเป็น ground อีกด้านหนึ่งเข็มก็ไม่ตีขึ้นเลย แบบนี้ถือว่าปกติแล้วนี่คือการเช็คระบบไฟสูงนะครับ คอยคั่นกลางด้วย MOSFET สองตัวแล้วก็ สี่สิบเก้า แล้วก็เช็คตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเช็คให้ดูโดยใช้มิเตอร์ดิจิตอลนะครับ โดยใช้ย่านไดโอดแล้วกัน ก็ถ้าปรับย่านไดโอดก็สีดำจับที่ ground นะครับ ก็ตามปกติทำไมต้องใช้สีแดงจับที่ ground ตอนเป็น R คูณหนึ่งมิเตอร์เข็มล่ะ เพราะว่าผมเคยบอกไว้แล้วมิเตอร์เข็มมันจ่ายไฟสลับด้านนะครับ ก็จ่ายกลับแล้วกันนะครับ แต่ว่าสำหรับการวัดย่านค่าไดโอดเนี่ยก็ตรงครับ สีดำจับที่ ground นะครับ สีแดงก็มาอ่านค่าไดโอด ถ้า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ อย่างนี้คือเป็นด้านลบครับ อีกด้านที่เป็นด้านบวกจะขึ้น โอ แอล หรือ ศูนย์ แอล นั่นแหละครับ คือเข็มจะไม่ตีขึ้นถ้าเป็นมิเตอร์เข็ม อันนี้ค่าไดโอดจะขึ้นเท่านี้นะครับ ถือว่าปกตินั่นเอง แต่ถ้าวัดเป็นย่านโอห์มก็ได้ครับ ด้านหนึ่งที่เป็น ground ก็จะขึ้น ศูนย์ โอห์ม แต่อีกด้านหนึ่งก็จะขึ้นเป็นเมกะโอห์มประมาณนี้ครับ ก็แนะนำให้วัดด้วยย่านไดโอดดีกว่าแม่นยำ แต่เวลา ที่ว่า C ไฟสูงช็อตเนี่ย มันจะมีปัญหาเรื่อง การโยนไฟของชุด โยนไฟสูง อาจจะช็อตได้ แล้วใครคุม MOSFET ชุดโยนไฟสูงนี้ก็คือ วงจรชาร์จครับ ถ้า MOSFET ชุดนี้มันมีการช็อตขึ้นมาเนี่ยทำไมมันช็อตล่ะ เพราะว่า สี่สิบเก้า มันช็อตนะครับ แล้วมันดึงไฟผ่านตัวมันไปลง ground ที่ สี่สิบเก้า มันก็ร้อนไงครับ พอร้อนปั๊บมันช็อต ช็อตเสร็จวงจรชาร์จจะไม่ทำงานเอานะครับ มันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ เพราะฉะนั้นเราต้องเช็คตัวชุด MOSFET โยนไฟ สิบเก้า โวลต์ ชุดไฟสูงนี้นะครับ อันนี้วัดคอมไดโอดตัวนี้ดูก่อนนะครับ ด้วยดิจิตอลมิเตอร์ย่านไดโอด เห็นไหมครับว่ามันขึ้น ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด โวลต์ อีกฝั่งขึ้น โอ แอล นะครับ แต่ตัวนี้ขึ้น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ อันนี้แปลกครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ทั้งสองฝั่งเดี๋ยวสลับ ไขว้เข็มมิเตอร์ดูนะครับ อันนี้วัดย่านไดโอดนะครับ ถ้าขึ้น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ โวลต์นี่ผิดปกติแล้วครับ คือมีการช็อต ในตัว MOSFET ตัวนี้ละ MOSFET ตัวนี้ช็อตแล้วนะครับ คือ MOSFET ชุดโยนไฟสูง สิบเก้า โวลต์ ถ้าช็อตเมื่อไหร่ไม่ชาร์จแบตครับ เพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนตัวนี้ เดี๋ยวจะซ่อมแล้ว งานยาวครับ เพราะว่าซ่อม สี่สิบเก้า ให้ลูกค้าเสร็จแล้วแต่ลืมเช็ค MOSFET โยนไฟสูงแบบนี้นะครับ ชุดบล็อกแบตก็วัดนะจะขึ้น โอ แอล ด้านหนึ่ง อีกด้าน ก็จะมีค่าไดโอดขึ้นประมาณ ศูนย์จุดห้า โดยประมาณนะครับ ไขว้อีกด้านก็ขึ้น โอ แอล ถือว่า MOSFET ตัวเนี้ยตรงตำแหน่งบล็อกเขี้ยวแบตเตอรี่เนี่ยตัวเนี้ย ไม่ได้เสีย ไม่ได้ช็อตแต่อย่างใด ตัวนี้ก็โอเคครับ มีช็อตอยู่ตัวเดียวคือตัวนู้นคือต้องเปลี่ยนครับ ไม่งั้น เครื่องลูกค้าจะไม่ชาร์จแบตเวลาส่งเครื่องกลับไปนะครับ เพราะว่าซ่อมไฟสูงเสร็จ ต้องเช็คชุดโยนไฟสูงชุดนี้ด้วยนะครับ ซึ่งเป็น MOSFET สังเกตว่ามันจะอยู่ใกล้ๆกับเขี้ยวแบตเตอรี่ แล้วก็ใกล้กับ ดี ซี Jack ดูง่ายๆครับ ทีนี้เราก็เป่าตัวที่เสียเนี่ยออก เป่าออกแล้วก็เปลี่ยนตัวใหม่นะครับ วางตำแหน่งขา gate ให้แน่นแล้วกัน drain กับซอสนี่มันขารวมกันอยู่แล้วไม่ยากนะครับ ทีนี้ วาง MOSFET ชุดโยนไฟสูงเสร็จแล้วต้องทำการ recheck หรือว่าเช็คซ้ำอีกรอบด้วยนะครับว่า มันโอเคแล้วนะ ที่สำคัญขา gate ต้องแน่นด้วยนะครับ เราก็วัดคร่อมระหว่าง drain กับซอสเหมือนเดิมนะครับ ขา drain กับขาซอสก็คือที่มันติดกันด้านสามขากับสี่ขาที่มันติดกันนะครับ ที่มี mark จุดสีขาวกลมๆนั่นแหละครับคือขา drain ขาซอสเราวัดคร่อมตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้น โอ แอล หนึ่งฝั่ง อีกฝั่งก็จะเป็นค่าไดโอดประมาณ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดห้า โดยประมาณนะครับ ประมาณนี้ ศูนย์จุดสี่ โวลต์โดยประมาณ แสดงว่าตัวเนี้ยเข้าสู่สภาวะปกติแล้ว ตัวชุดโยนไฟสูงเราปกติแล้วทีนี้ก็ประกอบเครื่องเพื่อทดสอบว่ามันกินกระแสสูงอยู่หรือเปล่านะครับ แรงดันตกกระแสพุ่งหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ก็เสียบเข้าไปปั๊บแรงดันไม่ตกกระแสไม่พุ่งแล้ว นี่พร้อม on นะครับเรากดสวิตช์ on ดูว่ามัน on ได้ไหมเห็นไหมครับ กินกระแส ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดเจ็ด แอมป์ขึ้นมาแล้วก็ภาพมาแล้ว เรียบร้อยแสดงว่าที่เราซ่อมปกติแล้วก็ประกอบเครื่องทดสอบดูนะครับ อันนี้เปิดติดมีภาพพร้อมส่งงานครับ